วันสองวันนี่ฝนตกมาชุ่มฉ่ำ ก็ค่อยเย็นสบายหน่อย แต่ฝนตกมาทีไรนี่มันก็แม่ สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างเรานี่นะครับ ท่านเคยทานไหมครับเนี่ยแมงมันนะแมงมัน <laughs> แมงมัน ผู้สื่อข่าวที่จังหวัดลำปางเขารายงานเข้ามาบอกโอ้โห ข้างทางนี่นะ ไม่ว่า ไปสายไหนนะคนมันจอดรถเต็มนะครับเก็บแมงมันกันครับ นะบริเวณถนนสายบ้านฟ่อนแม่ทะ เขตบ้านห้วยหล่อหมู่ที่สองตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนี่ย ผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าพบมีประชาชนในพื้นที่แล้วก็ที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับต่างก็จอดรถ ลงไปสองฝากฝั่งข้างถนน เขาบอกว่าไปสำรวจดูรูแมงมัน <laughs> ซึ่งจะเน้นเอารูแมงมันตัวเมียเนาะสีแดงๆเนี่ยเขาบอกเออแมงมันตัวผู้เขาไม่กินกันนะแมงมันตัวแดงๆคือตัวใหญ่ๆสดใสนะที่เขาเรียกแมลงมัน เอ่อที่ มันมันมันอร่อยนะครับ ก็โดยสอง ฝากฝั่งถนนนะครับถนนสายเนี่ยเขาบอกว่าบ้านห้วยหล่อเนี่ย ก็มีชาวบ้านเขาลงแวะกันเก็บแมงมันกันนะครับ เขาน่าจะรู้นะว่าตรงนี้มันมีทุกปีเนาะ เออ ทีนี้การเก็บแมงมันมันก็ง่ายๆไม่ไม่มีอะไรมากมายนะครับรู้แล้วเห็นแล้วก็มา ขวดนี่ก็หาได้ที่ไหนข้างทางยังมีเลยครับขวด น้ำดื่มหรืออะไรเนี่ยครับมาครับ หรือหาครีมสักอันหนึ่งหรือบางคนก็ไม่ต้องครีมนะครับมือจับเลยโผล่ออกมาก็จับเลย ทีนี้มันมันมันมีอย่างนี้ที่ชาวบ้านเขาชอบใจเนี่ย ตอนนี้เขาเรียกว่าแมงมันนี่ราคาสูงริ้วเลยนะ โอ้โหสูงยังไงครับ ที่ลำปางนี่เขาขายกันกิโล หนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะ แมงมันแมงมันกิโลเป็นเกือบ สองพัน นะ โอ้ยถ้าแมงมันกิโล สองพัน มันก็ได้เยอะเนาะเพราะว่าแมงมันมันเบาอะเนาะ อย่าเอาไปแช่น้ำแล้วกัน <laughs> นะครับ โอ้ทั้งนี้ก็แมงมันที่เป็นอาหารเต็มฤดูกาลตามฤดูกาลของเรานะครับหนึ่งปีก็จะได้ทานทีนึงแล้วครับในห่วง เดือนนี้แหละครับเดือนอะไรเขาเรียกเดือนพฤษภาคม เอ่อมีนาเมษาพฤษภาที่ฝนมันตกลงมาเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ดินมันชื้นพอดินมันชื้น แมงมันที่มันอยู่ ใต้ดินเนี่ยมันก็เอาละครับพยายามจะโผล่ออกมาแล้วนะครับ นี่ทีนี้ชาวบ้านมันก็รู้แล้วแหล่งมันอยู่ตรงไหนอะไรกันก็ไปหากันนะครับไปหากันก็เก็บกันแบบนี้เอามาขายกัน กิโลนึงเกือบ สองพัน บาทอ่าอันนี้ที่ลำปางเนาะ ที่ลำปางนี่มันก็ดีอย่างนี้นะครับฝนตกลงมามันก็ดีทุกอย่างนะเกษตรกรมั่งอะไรมั่งก็ชุ่มฉ่ำกันไปหมดเนาะอ่ะ อร่อยอร่อยหากินกันหาทานกันครับ